ได้มาหาประจำค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องพัดค่ะ ป้าต้อยเดี๋ยวนี้นะก็ป้าต้อยก็เปิดพัดลมให้เรียบร้อยค่ะ นอนอยู่ค่ะโกนอยู่เลยค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยน้องหมูเด้อค่ะหยอกหยอกค่ะรักถึงหยอกนะคะหลายใบแดงหรือใบเทาเลยค่ะ ค่ะ ตกเร็วมากเลยค่ะ น้องพัดหนูเคยป หกแต่ไม่ผ่านข้อสองค่ะป สี่แล้วเท่าที่ควรแต่ป้าต้อยก็ ทำจนสุดความสามารถของป้าต้อยแล้วค่ะ ค่ะ ป้าต้อยก็มีความสุขตรงนี้ได้อยู่กับเพื่อนแกงวงค่ะคุณยายค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังพี่ต้อยอย่างเคยค่ะ พี่ต้อยเคยเคยป่าค่ะ <laughs> น้องกัลยา <laughs> ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะบ้านน้องกัลยาฝนตกหนักคุณยายเยี่ยมกำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ น้องพัดจิตสำคัญศึกษากฎกติกาด้วยค่ะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะประภาค่ะ พอคลิปมาแล้วค่ะย่าตกสีสบายอยู่ค่ะ น้องจิตสวัสดีคุณแม่พี่สมาตอยกะเอ็ดไปแบบซื้อๆซื้อๆแบบนี้ค่ะ อาจจะรู้มั่งไม่รู้มั่งเนาะค่ะก็ได้ขอคำแนะนำจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ บอบอปิดเด้อตาแจ้งแล้วฝนก็หยุดแล้วคุณยายเยี่ยมว้าหวา <laughs> เปลี่ยนแว่นตาใหม่แล้วค่ะ คุณยายแต่มันก็คล้ายๆคือเก่าหั่นล่ะแต่ไข่แน่ค่ะ ฝน ฝนตก อันกินก่อนเด้อคุณยายหวาคุณยายไปเตรียมของกินแล้วเนาะค่ะ มาสู่กินค่ะ <laughs> คุณยายให้ของกิน ไม่ไม่ได้ลดค่ะ คุณยายค่ะ คุณยายเยี่ยม เริ่มมาแล้ว ตกแห้งเลยน้องนก คุณยายเยี่ยมว่าว่าเริ่มมาแล้ว ได้เพิ่มอยู่ ได้ได้เพิ่มลายใบแดงอยู่ค่ะ คุณยายค่ะ ไปเลย คุณยายว่าได้ขวดแล้วสบายไปเลยค่ะ น้องกัลยาแม่แม่ไปออมไก่ใส่ อะไรนะยกที่หลับที่นอนค่ะ ให้พักผ่อนเรียบร้อยค่ะ น้องถาวันโทรศัพท์หลุดมือเสียงดังจังตื่น <laughs> ฮ่าน้องพักค่ะ ก็ยังก็ไปเอาแว่นตาอีกก่อนเด้อ พัดลมค่ะ <laughs> บ่เปิดปัดหอนค่ะ น้องกัลยาไฟดับตีแม่ น้องกัลยาทักทายอันคุณยายเยี่ยมอากาศหอนค่ะ อบอ้าวค่ะ เมื่อนี้จะได้เปิดพัดลมค่ะเมื่อนี้ ได้ยินเสียง ค่ะค่ะป้าต้อยก็เลยไปยังไม่ถึงไหนค่ะ ไม่ถึงไหนค่ะค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ค่ะ ระหว่างปสามกับปสี่ค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ขอบคุณมากมากค่ะ คุณคุณลุงปัญญาแม่เยี่ยมแม่เยี่ยมแม่เยี่ยม คุณลุงปัญญาทักทายแม่เยี่ยมได้ค่ะค่ะป้าต้อยก็เลยไปยังไม่ถึงไหนค่ะ ไม่ถึงไหนค่ะค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ค่ะ ระหว่างปสามกับปสี่ค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงเนาะค่ะตำกล้วยนะคะ ป้าต้อยผมมีหยังใส่ป้าต้อยก็ใส่มะนาวบีบใส่เลยได้ค่ะ เป็นตัวใหญ่ค่ะ ที่แรกตัวน้อยๆสะโพกปลาจากหัวเรียวไม่ค่อยเห็นค่ะ คุณยายเยี่ยมสวัสดีน้องหมูจ้า คุณยายเยี่ยมสวัสดีต้องถอยก่อนฝนแรงมากเลยจ้า ไม่เป็นไรค่ะ น้องกัลยาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าต้อยค่ะที่ออกมานะคะ น้อยค่ะ น้อยเดี๋ยวนึงค่ะ อ่า อันให้น้องไอดาเบิงน้องไอดาเบิงโอ้คุณยายสะพร อันอันพัดลมค่ะ <laughs> บ่เปิดปัดหอนค่ะ น้องกัลยาไฟดับตีแม่ น้องกัลยาทักทายอันคุณยายเยี่ยม ทักทายน้องหมูค่ะ แปมแปนนั่นพิมพ์อันที่ว่าตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือทุกทุกวันจะได้ประเมินถูกว่ามันเท่าไหร่ได้นาทีเท่านี้อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ไอคุณถาวรนะคะ คุณจิตน้องๆขอตัวจ้า ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาแล้วกำลังใจให้กำลังใจค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ น้องจิตคุณถาวร คุณแม่พิสมัยทักทายสวัสดีเพื่อนๆในห้องค่ะ คุณลุงปัญญาสวัสดีครับ อาจารย์กัลยา ตกแห้งอยู่บ่ล่ะค่ะคุณยายฝนตกแห้งอยู่บ่ ดน้องพัดกันนะเนาะน้องพัดเป็นตึกหัวเนาะค่ะ คุณยายบุญเยี่ยมพ่อยาย อะไรนะ พ่อยายดีจ้า น้องหมูค่ะ สวัสดีจ้า พี่ต้อยฝนตกตกจ้า โอ้ค่ะค่ะ ชั่วโมงหนึ่งไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่จะอันนั้นเนาะเฉพาะจังเวลาจังมันจังบ่อันนั้นแน่นอนเนาะค่ะคุณยายบุญเยี่ยมค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ คุณยายบุญเยี่ยมสวัสดีทักทายคุณรักค่ะ คุณยายบุญเยี่ยมสวัสดีทักทายคุณรัก เนาะ น้องหมูกับเมื่อยจะกันทั้งทำงานเนาะค่ะทั้งเมื่อยค่ะ แม่พิสมัยสวัสดีจ้า คุณพัดจ้า คุณแม่พิสมัยสวัสดีทักทายค่ะ คุณพัดค่ะ คุณยายเยี่ยมเยี่ยมวันนี้ป้าต้อยอบอุ่นนะคะ ว่าลดขึ้นขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นค่ะ อ่าผลประกอบการเพิ่งเพิ่งจะเริ่มขึ้นค่ะ เมื่อก่อนคือขึ้นลงลงค่ะ ได้กล้วยแล้วสบายหลานว่าว่าสะพ่ออันแม่ แม่ถึงมองไม่ค่อยเห็นตัวเล็กนิดเดียว วันนี้หลานนั้นขยายให้ไงให้ค่ะ ค่ะ น้องกัลยาสวัสดีจ้า ทักทายคุณแม่พิสมัยค่ะ น้องกัลยาทักทายสวัสดีคุณแม่พิสมัย น้ำกันยังให้น้ำมันกระดิดมาซื้อน้องกัลยาเด้น้องกัลยาวะ นะฝนบ้านน้องกัลยากะหังตกเนาะกะ คุณยายเยี่ยมตำหมากยมบ่เนาะคุณยายเยี่ยมว่าตำหมากยมอยู่บ่เนาะน้องพัดหนูก็เป็นอะไรเนาะ กินอย่างกินแรงไหม ดีค่ะ น้องพัดค่ะ คุณยายบุญเยี่ยมสวัสดีค่ะ น้องถาวร คุณพัดสวัสดีทุกคนนะคะ น้องถาวรทักทายคุณยายเยี่ยมค่ะ สวัสดีแม่ คุณยายบุญเยี่ยมทวิตสุวรรณกำลังรับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะอยู่ที่ อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครค่ะ แวะเข้ามาทักมาทายได้เด้อค่ะสวัสดีห้าดวงตาจ้าจ้าคุณลุงปัญญาฝน ตกเนาะครับคุณยายคุณลุงปัญญาว่าฝนตกเนาะบ้าน ใจป้าต้อยแต่สำหรับป้าต้อยนี่ ป้าต้อยเนี่ยกะสิอยู่กับเพื่อนๆไปตลอดนะคะ